안녕하세요 저는ดักสร้างพยาบาบาป้าที่แบงข้าวกินแฟนร้านแล้วก็ไดมอนด์หรือชื่อของคนนี้นะเอาบินกันเลเวลซ่านะครับวันนี้มาปากแดงเชียวเนาะแล้วก็ไม่ได้แต่งหน้ามากก็แค่ทาปากแล้วก็โบะแป้งไฮไลท์นิดนึงเนาะแล้วก็วันนี้จะมาอวดสีผมนะจ๊ะเป็นสีบลอนด์คือมันเป็นน้ำตาลอ่ะจริงๆย้อมสีบลอนด์นะอืมวันนี้เราจะมาทำโห cosmetic และ everything jingerbell กันนะฮะในชื่อที่มีชื่อว่า cosmetic เรามีผลิตภัณฑ์มารีวิวเป็นสิ่งที่เราไปซื้อมาในช่วงวันที่เราไปสอบที่มหาวิทยาลัยนะตัวนี้ เออ อันนี้คือ this is อ่าน้ำยาล้างพับแต่งหน้าขนาด แปดสิบ มิลลิกรัมเนาะซื้อจากไดโซะนะจ๊ะ ราคา หกสิบ บาทคือมันโอเคอ่ะ คนอื่นอาจจะบอกว่าแบบกลิ่นมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะแต่รู้สึกว่ารู้สึกชอบกลิ่นแบบเนี้ยแล้วเหมือนจะเป็นสินค้าติดอันดับหนึ่งของไดโซะเลยด้วย คือมันโอเคมันดีมาก ใครอยากดูรีวิวการใช้ก็ลองหาดูใน YouTube เนาะอาจจะมีเนาะอันนี้ราคา หกสิบ บาทถูกมากๆ ต่อไปเป็นอายไลเนอร์รุ่น Maxi Black นะ หรือว่ารูปของพลอยเชอร์มานเนาะอันนี้เป็น Mistine Maxi Black Eyeliner เป็น waterproof แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูหัว ตัวผลิตภัณฑ์ก็เป็นประมาณนี้ โอ้ย สีเงินทำให้รู้สึกว่าไฮโซเก๋ไก๋มีระดับนิดนึงเนาะ เป็นสีออกเงินเงินประมาณนี้ว่าวิบเบาๆเนาะ ให้ดูแบบเป็นคนไฮโซ ดูทันสมัยตอนที่เรียนมานะ หัวก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวจะสวอตให้ดู นี่ มันก็ดำเนาะ ก็ดำอยู่ประมาณนึง ไม่ใช่ประมาณนึงหรอก มันก็ดำ เห็นเขาบอกว่ามันดี มันดีก็เลยซื้อมาใช้ดู แล้ววันนี้ก็จะมาเขียนให้ดูด้วยท้ายคลิปเนาะ เป็นยังไงค่อยไปดูกันท้ายคลิป อันนี้ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไม่รู้ที่อื่นซื้อเท่าไหร่ อันนี้ซื้อร้านตู้นะจ๊ะ เป็นสินค้าร้านตู้ รู้จักร้านตู้ป่ะ คือสิ่งที่มันไม่ใช่อยู่ในเคาน์เตอร์ของมัน แต่เป็นสิ่งที่เหมือนเชิงประมาณว่าตัวแทนจำหน่ายเอามาขายอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ ชิ้นต่อไปเป็น เอ่อ ของ Cathy Doll นะ เห็นกันมั้ย มันคือ Suntection Sun Suntection Cooling Serum เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ plus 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 นะจ๊ะ เป็นรูปร่างอย่างนี้เนาะ อันนี้ตามที่พนักงานเขาบอกมา เขาบอกว่าเนื้อครีมเนี่ยมัน smooth มันเอ่อมีความนุ่มนวลเกลี่ยง่ายอะไรอย่างนี้ แล้วเนื้อครีมมันทำให้เราอะรู้สึกเย็นด้วยนี่ ที่มันบอกว่า cooling serum แบบให้รู้สึกเย็นสบายชุ่มฉ่ำบนใบหน้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีตัวป้องกันแสง ยู เอ ยู วี เอ ยู วี บี ยู วี เอ วัน ด้วยนะจ๊ะ ให้ดูรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไง อันนี้คือแกะมาแล้วนะ แกะมาลองใช้แล้วนี่ประมาณนี้ อารมณ์คล้ายๆโฟมล้างหน้าเนาะของ Cathy Doll จะลองสวอตอันนี้ให้ดูเป็น อ่าครีมกันแดด เฉพาะใบหน้านะ นี่ คืออันนี้มันจะไม่ออกสี แล้วมันก็รู้สึกเย็นด้วย แล้วมันก็กลิ่นหอมด้วย มันรู้สึกเย็นจริงๆนะ มันรู้สึกแบบ อารมณ์เหมือนเราทาแป้งเย็นอะแต่มันไม่เย็นขนาดแป้งเย็นนะ แป้งเย็น แป้งเย็นมันจะออกประมาณแบบ เย็นจนรู้สึกแบบแสบตัวเข้าใจปะอันนี้ซื้อที่ร้านคามาดเนาะราคา สองร้อย ห้าสิบ บาท สองร้อยห้าสิบ บาท เป็นขนาด สามสิบ กรัม หนึ่งจุดศูนย์ห้า ออนซ์นะจ๊ะ ลองไปหาดูที่ช็อปคามาดนะ มันมีหลายสูตร มันมีสูตรแบบเป็นสูตรที่มีรองพื้นด้วยมั้ง เออ ประมาณแบบว่าเป็นครีมกันแดดหน้าออกสีใช้แทนรองพื้นได้ แต่คือเราไม่ได้อยากให้หน้าเราแบบปังขนาดนั้นไง คือกลัวถ้าทาออกมาแล้วมันจะไม่โอเค ก็เลยไม่ได้ซื้อสูตรนั้น เลยซื้อสูตรนี้เองแทน แล้วก็ ค่อยมาใช้แป้งพับ ผสมรองพื้นทับเอาเนาะ นี่ตัวนี้เลย ลองไปหาดูกันได้ ตัวต่อไป ตัวนี้ เป็น อ่า eye primer บำรุงรอบดวงตาเนาะ คือฉันน่ะจะไปหาที่มันช่วยคุมมันรอบดวงตา เพราะว่ามันจะได้ทำให้อายแชโดว์เนี่ยเราไม่หลุด ตอนแรกไปหาของ อี ทู ดี แล้วมันไม่เจอ ก็เลยไปดูของ เอ่อ Cathy Doll แล้วได้เป็นแบบนี้มาเนาะ ไม่รู้ว่าใช้ด้วยกันได้หรือเปล่า แต่ว่าอันเนี้ยมันบอกว่าช่วยในเรื่องขอบตาดำ ถุงใต้ตา แล้วก็ทำให้ อ่า รอบดวงตาเนี่ยดูสว่าง ดูแบบลดริ้วรอย แล้วก็ทำให้รอบดวงตาเราเนี่ยดูแบบมีอะไรอะ <laughs> อธิบายไม่ถูกก็บอกว่ามีอะไรไว้ก่อน เดี๋ยวจะลองสวอตให้ดู นี่เนาะ อันนี้ออกหนึบๆนิดนึงเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะของ Eye Primer ทุกตัวหรือเปล่าที่มันรู้สึกหนึบๆ ก็น่าจะใช่ อันนี้มีกลิ่นคล้ายๆกับว่านหางจระเข้อะเออกลิ่นเหมือนว่านหางจระเข้ น่าจะมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้เนาะ เพราะว่าว่านหางจระเข้อะมันช่วยในเรื่อง มันช่วยหลายหลายเรื่องอะเออ รักษาแผลปงแผลเป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ คือเรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็น ว่านหางจระเข้อะหลายอย่างมาก แล้วคือมันใช้ดี มีทั้งหน้าขอบตาแล้วก็เยอะแยะอะ อันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทในคามาดเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เป็นของ Cathy Doll เหมือนกันนะ คือดีเวอร์ คือชอบ คือปัง คือยิ่งใหญ่เกรียงไกรสีฟ้าสุดเนาะ ก็ใครสนใจตัวไหนก็ลองไปหาซื้อกันดูเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมา แต่งตาให้ดูกัน ไม่ใช่แต่งตา จะเขียนอายไลเนอร์ให้ดูกัน อายไลเนอร์ที่ใช้ก็คือตัว Maxi Black ตัวนี้เลย นะ จะมาลองใช้ดู ถอดแว่นก่อน คือวันนี้หน้าโทรมนะ มาดูกันทดสอบกันให้เห็นชัดๆเลยว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง วิธีเขียนคือเอากระจกไว้ข้างล่างแล้วมองมองลงต่ำอย่างนี้ เออ มันโอเคอะเธอ ก็ประมาณนี้มันโอเคมาก แต่มันค่อนข้างเหนอะนิดนึงเนาะ แต่ก็ไม่เป็นอะไรก็คือโอเคอะมันก็เป็นปกติของอายไลเนอร์อยู่แล้วเนาะที่มันจะต้องมีรู้สึกเหนอะหนะบ้างนิดนึง เฮ้ยแต่มันเขียนง่ายจริงๆ ดูตาสองข้างความแตกต่าง <laughs> เฮ้ยคือโอเค คือไม่ได้เขียนอายไลเนอร์มานานมากเดี๋ยวคงจะต้องกลับไปเขียนอายไลเนอร์แล้วเนาะ
자꾸 그럴래 대체 뭐가 재밌는 거야? 자꾸 그럴래 나는 심각하단 말야. 용기 내서 하는 말이야. 그러니
แอบไม่เท่ากันนิดนึงแต่เขาคงไม่มีใครเขียนเท่ากันหมดแหละมั้งนี่ก็ประมาณนี้เออเสร็จเรียบร้อยใส่แว่นตาปกปิดอายแชโดว์เอ้ยอายไลเนอร์นิดนึงอืม นี่เรียบร้อยเนาะก็เป็น iMax i ไม่ใช่ Maxi Black ก็ใช้ Maxi Black ตัวนี้ในการกรีดอายไลเนอร์วันนี้เนาะแล้วก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ซื้อตามร้านตู้เนื่องจากร้านนี้เราซื้อมาร้านตู้แล้วสิ่งที่เราควรจะดูในร้านตู้หรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะคือวันหมดอายุเอ้ยวันผลิต มองไม่เห็นอะ เห็นปะ นี่ อันเนี้ยวันหมดอายุเอ้ยวันผลิตคือสองพันสิบห้า คือปีสองพันสิบห้า ถ้า เกิดว่ามันเป็นของปีก่อนคือสองพันสิบสี่ เราอย่าไปซื้อมันนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันผลิตตั้งแต่เดือนสามแปลว่าตัวผลิตอ่ะ มันก็ต้องผลิตเรื่อยๆถูกปะ แล้วสิ่งของที่มันจะรับเข้ามามันก็แล้วแต่คนว่าจะรับมาช่วงไหนแล้วถ้าเกิดว่ามันขายไม่หมดมันก็ยังจะขายอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆก็ดูดีๆว่าวันผลิตคือวันไหนปีไหนสิ่งสำคัญเลยนะจริงๆถ้าเกิดว่าซื้อร้านตู้ ราคามันจะถูกมันจะถูกมากแบบบางที่ก็ขายแบบทุกอย่างร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยต้องดูด้วยนะว่าวันหมดอายุเอ้ยวันผลิตของมันคือวันไหนไม่ใช่จะแบบ เฮ้ยอยากได้ตอนนี้ร้อยเดียวเองซื้อซื้อซื้อต้องดูวันหมดไว้วันหมดต้องดูวันผลิตด้วยนะจริงๆเคยซื้อร้านหนึ่งมันพอมาดูหลังกล่องอ่ะคือมันผลิตมานานแล้วคือมันผลิตของปีก่อนเข้าใจปะแล้วคือพอมาใช้อ่ะหัวมันแตกคือตอนนั้นอายไลเนอร์เข้าตาจะดำไปทั้งดวงตาขาวเลยก็คือแบบต้องเอาทิชชู่อ่ะ เช็ดในตาขาวออกด้วยคือมันทำให้ตาบอดได้ก็คือแบบ ควรดูดีๆเนาะระวังกันด้วยกับเครื่องเครื่องสำอางไม่ใช่แค่เฉพาะอายไลเนอร์นะ ตัวอื่นก็ควรดูถ้าซื้อร้านเอ่อถ้าซื้อร้านแบบเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือร้านตู้นะก็ฝากมาไว้แค่นี้ด้วยก็ไม่มีอะไรมากว่าจะเป็นยังไงก็ลองไปใช้กันดูเนาะเดี๋ยวเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเอามารีวิวอีกทีนึงเนาะของพวกนี้ก็ต้องใช้ก่อนแต่งหน้าอยู่แล้วยังไงก็ต้องหยิบมาใช้ก่อนเวลาทำคลิปแต่งหน้าก็ต้องหยิบมาใช้ก่อนอยู่ดีเนาะก็ไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรไม่ทราบเหมือนกันไม่บอกแล้วก็ไม่มีใครส่งรูปโอปป้ามาให้แต่งตามด้วย <laughs> ว่างไปอีกเนาะก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรมากก็ไปแล้วพบกันใหม่นะกับดักซ้ำกระยาปาป้าที่แบงคอกยูมาฝากแล้วแล้วก็ไดมอนด์หรือ Arthopotena of WingL Leviosa นะวันนี้ก็อายไลเนอร์ปังมานิดนึงเนาะก็คือ สวย มีแค่นี้ไปดีกว่าสิบเจ็ดนาทีบ๊ายบาย
할 것만 같아서 그대 없는 겨울이 저만큼 왔네요. 그래도 난 괜찮아요. 그대를 품은 내 마음은 언제나.